อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอ้าววันนี้แม่บ้านขายพระนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้เป็น อี พี หนึ่งเก้าห้านะคะพี่ๆฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะคะพี่ขาอ้าวช่องทางการติดต่อนะพี่นะอ้าวศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่ขามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะอ่าสนใจโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมนะคะพี่ขาพี่ๆที่สะดวกเป็นบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ โทรเข้ามาได้เลยจ้ะพี่สายด่วนสายตรงเข้ามาเนาะพี่เนาะทิ้งที่อยู่ไว้แล้วก็บอกเบอร์ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวบ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันนะจ๊ะพี่จ๋าอ้าวติดต่อกันเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้นะพี่นะแม่บ้านนะคะพี่วันนี้มามีพระให้พี่รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่ขาอ้าวเรามาดูรายการที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งนะพี่นะ นี่ค่ะ หมายเลขที่หนึ่งเป็นสิงห์หลวงพ่อเพี้ยนนะคะพี่ขาเป็นสิงห์หลวงพ่อเพี้ยนนะพี่นะ วัดเกริ่นกระถินนะพี่นะเป็นเนื้อผงนะพี่นะองค์นี้เป็นสิงห์หลวงพ่อเพี้ยนเนื้อผงนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่อ่าชัดๆเนาะพี่เนาะเป็นเนื้อผงนะพี่นะสิงห์ตัวนี้เป็นเนื้อผงอยู่ในเลี่ยมเป็นลักษณะเลี่ยมแบบนี้นะพี่จ๋า นี่นะคะพี่พี่ เป็นสิงห์หลวงพ่อเพี้ยนเนื้อผงนะจ๊ะพี่จ๋าวัดเกริ่นกระถินนะพี่นะนี่นะคะพี่เป็นสิงห์หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกระถินเนื้อผงหมายเลขหนึ่งนะพี่นะ นี่นะคะพี่คะ เป็นลักษณะหมายเลขหนึ่งเนาะพี่เนาะหมายเลขที่สองเป็นซุ้มกอเลี่ยมเก่านะพี่นะนี่จ้ะพี่พี่ อ่าพี่ดูเลี่ยมนะจ๊ะพี่จ๋าดูพระด้านในนะพี่นะเก่าๆนะจ๊ะพี่จ๋ามีปิดทองลงรักเนาะพี่เนาะอ่านี่จ้ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นซุ้มกอเลี่ยมเก่านะพี่นะ เป็นลักษณะอ่าซุ้มกอเลี่ยมเก่าเก่าแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นลักษณะเลี่ยมเก่านะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะพี่นะดูอ่าเลี่ยมนะพี่จ๋าด้านหลังนะพี่นะ หลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่จ๋ารายการนี้เป็นซุ้มกอเลี่ยมเก่านะพี่นะ นี่นะคะพี่พี่เก่าๆนะจ๊ะพี่จ๋า อ้าวรายการนี้หมายเลขสองนะพี่นะเป็นซุ้มกอเลี่ยมเก่าเนาะพี่เนาะอ่าดูเลี่ยมนะจ๊ะพี่จ๋าดูด้านในนะพี่นะมีปิดทองลงรักสวยงามนะพี่จ๋าไม่ชัดเจนแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ยังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้ะ หมายเลขที่สามเป็นเหรียญพระพุทธบาทนะคะพี่ขานีนะพี่นะ เป็นเหรียญรอยพระพุทธบาทเป็นเหรียญพระพุทธบาทเก่าๆนะจ๊ะพี่จ๋ามีคราบเขียวคราบความเก่าเนาะพี่เนาะ นี่นะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นเหรียญพระพุทธบาทนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะพี่ชมคราบความเก่าหมายเลขสามนะพี่นะ อ่านี่นะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นเหรียญพระพุทธบาทนะพี่นะมาเต็มเลยนะพี่จ๋าความเก่ามาเต็มเลยนะพี่นะ อ่านี่นะคะพี่ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้ะ รายการนี้เป็นเหรียญพระพุทธบาทเก่าๆกันแบบนี้นะพี่นะหมายเลขที่สามนะจ๊ะพี่พี่อ้าวหมายเลขที่สี่นะพี่นะ เป็นเหรียญโสธรฉลุนะคะพี่ขา อ่าสองสี่หกศูนย์นะพี่นะเป็นลักษณะเลี่ยมไว้แบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า เก่าๆนะพี่นะเป็นเหรียญฉลุสองสี่หกศูนย์นะคะพี่ขาเหรียญโสธรฉลุนะพี่นะชมรายละเอียดเนาะพี่เนาะ อ่านี่นะจ๊ะพี่จ๋าสวยๆนะพี่นะรายการนี้เก่าๆสวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่ขา รายการนี้เป็นเหรียญโสธรฉลุนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะจ๊ะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามานะพี่นะเก่าๆสวยๆนะพี่นะหมายเลขที่สี่เป็นเหรียญโสธรฉลุสองสี่หกศูนย์นะคะพี่ขา อ้าวหมายเลขที่ห้าเป็นรูปถ่ายหลวงปู่ศรีนะจ๊ะพี่จ๋านี่พี่ เป็นรูปถ่ายปู่ศรีมีเอ่อเขาเรียกอะไรตอกยันเหรอเนี่ยตอกโค้ดยันนะพี่นะปุ๊บแบบนี้เลยนะพี่จ๋า นี่นะพี่นะอยู่ในเลี่ยมนะจ๊ะพี่พี่เป็นรูปถ่ายหลวงปู่ศรีนะจ๊ะพี่จ๋าพร้อมใช้นะพี่นะเก่าๆนะจ๊ะพี่นะ นี่นะพี่นะด้านหลังนะพี่จ๋า รูปถ่ายหลวงปู่ศรีหลังยันเป็นยันแบบนี้นะพี่นะ อ่านี่นะจ๊ะพี่พี่นี่ค่ะ อยู่ในเลี่ยมนะจ๊ะพี่จ๋าสวยๆเก่าๆนะพี่นะ รายการนี้เป็นรูปถ่ายหลวงปู่ศรีหมายเลขห้านะพี่นะ เอาหมายเลขที่หกนะคะพี่คะหมายเลขที่หกเป็นพระพุทธนะพี่นะนี่จ้ะพี่ รายละเอียดสวยงามนะพี่นะเป็นพระพุทธนะคะพี่คะพระพุทธเก่าเนื้อทองผสมนะพี่นะ นี่ค่ะ อ่านี่นะจ้าพี่พี่ดูเอ่อซอกหลืบนะคะพี่ขาคราบความเก่านะพี่นะมาเต็มวงแขนเลยนะจ้าพี่พี่ รายการนี้เป็นพระพุทธเก่าเนื้อทองผสมนะพี่นะ อ่านี่จ้ะ นี่นะคะพี่พี่ อ่านี่นะจ๊ะพี่จ๋าคราบความเก่านะพี่นะนี่ค่ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นพระพุทธเก่าเนื้อทองผสมนะพี่นะนี่นะคะหมายเลขหกนะพี่นะอ้าวหมายเลขที่เจ็ดเป็นพระกิ่งนะคะพี่ขา เป็นพระกิ่งเนื้อทองผสมนะพี่นะเป็นกิ่งแบบ เก่าๆนะพี่จ๋าพี่ชมเนื้อนะพี่นะอ่านี่นะพี่จ๋าเก่ามากๆเลยนะพี่นะ รายการนี้เป็นพระกิ่งเนื้อทองผสมนะจ๊ะพี่จ๋าหมายเลขเจ็ดเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะพี่ อ่า นี่นะคะพี่ขาด้านหลังนะพี่นะด้านหลังมีเป็นตัวหนังสือแบบนี้แม่บ้านไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่จ๋า พี่ๆที่ทราบที่หรือสนใจนะพี่นะติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่ขา รายการนี้เป็นพระกิ่งนะพี่นะ พระกิ่งเนื้อทองผสมเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะ อ่า นี่เป็นใต้ฐานนะพี่นะใต้ฐานเป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่เนาะนี่ค่ะ พระกิ่งเก่าเนื้อทองผสมนะจ๊ะพี่หมายเลขเจ็ดนะคะ หมายเลขที่แปดเป็นสมเด็จนะพี่นะ อ่า นี่ค่ะพี่เป็นสมเด็จงาแกะนะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นสมเด็จงาแกะนะพี่นะ รายละเอียดสวยงามมากๆเลยจ้ะพี่จ๋านี่นะคะ เป็นสมเด็จงาแกะนะคะพี่พี่ อ่า พี่ชมนะพี่นะรายละเอียดนี้สวยงามมากๆเลยนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นด้านขอบนะคะพี่พี่ ด้านหลังนะพี่นะหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่จ๋า อ้าวรายการนี้เป็นสมเด็จงาแกะนะคะพี่ขาไม่ชัดเจนแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยนะจ๊ะพี่จ๋า ยังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้ะอ้าวรายการนี้นะคะพี่นะหมายเลขที่แปดนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จงาแกะนะคะพี่พี่ติดต่อกันเข้ามาเนาะพี่เนาะอ่าเป็นสีเข้มนะพี่นะออกเหลืองๆนวลๆนะคะพี่ขาเข้มๆนะพี่นะหมายเลขที่เก้าเป็นขุนแผนพายคู่พร้อมเลี่ยมนะพี่นะ อ่าพี่ชมเนื้อขุนแผนด้านในนะจ๊ะพี่จ๋าอ่านี่นะพี่นะ อ้าวรายการนี้เป็นขุนแผนพายคู่นะจ๊ะพี่จ๋าเนื้อด้านในอย่างเก่าเลยนะพี่นะ เป็นขุนแผนพายคู่พร้อมเลี่ยมนะจ๊ะพี่จ๋าเลี่ยมสีทองอย่างสวยเลยนะพี่นะ อ้าวรายการนี้เป็นขุนแผนพายคู่นะจ๊ะพี่จ๋า ขุนแผนพายคู่พี่ชมเนื้อนะพี่นะเนื้อแบบนี้เลยนะพี่จ๋าเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะอ้าวรายการนี้เป็นขุนแผนพายคู่นะจ๊ะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมนะพี่นะ นี่นะเป็นเนื้อด้านหลังนะพี่นะ เดี๋ยวพี่ที่สนใจยังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะจ๊ะพี่จ๋า มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะ อ่านี่นะจ๊ะพี่พี่ รายการนี้เป็นขุนแผนพายคู่นะคะพี่ขา พร้อมเลี่ยมนะพี่นะ ตรงใต้ฐานมีเป็นเหมือนเออเป็นเขาเรียกยังไงพี่เป็นรู อาจจะระหว่างเชื่อมค่ะเนาะพี่เนาะนี่นะคะพี่ขาแม่บ้านให้ชมนะพี่นะเป็นแบบนี้นะพี่จ๋า นี่นะคะ อ่านี่นะพี่นะไม่มีปิดบังนะพี่จ๋ามาแบบนี้แม่บ้านลงให้ชมแบบนี้นะพี่นะอ้าวหมายเลขที่เก้าเป็นขุนแผนพายคู่พร้อมเลี่ยมนะจ๊ะพี่จ๋าอ้าวหมายเลขที่สิบนะพี่นะเป็นหนังเสือหลังตะกรุดนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ชมนะพี่นะ หนังเสือในเลี่ยมแบบนี้นะคะพี่ขาด้านหลังมีเป็นตะกรุดนะพี่นะเป็นตะกรุดนี่ค่ะพี่ เป็นตะกรุดด้านในตะกรุดจานแบบนี้นะคะพี่ขาสองสี่ห้าดอกนะพี่นะ เป็นหนังเสือพร้อมเลี่ยมด้านหลังมีตะกรุดนะจ๊ะพี่จ๋าอักขระนี่ลงยันจานเต็มแผ่นตะกรุดนะพี่นะแบบนี้เลยนะพี่นะ อ้าวรายการนี้หมายเลขสิบเป็นหนังเสือนะคะพี่ขาหลังตะกรุดนะคะพี่นะหมายเลขสิบเอ็ดนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเต่านะคะพี่ขาเต่าจิ๋วหลวงปู่หลิวนะพี่นะองค์เล็กๆแบบนี้นะพี่นะ อ้าวรายการนี้เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะจ๊ะพี่จ๋าจิ๋วๆเล็กๆนะพี่นะสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะพี่ขานี่นะพี่นะ อ่าองค์เล็กนะพี่นะเป็นหลวงปู่หลิวนะจ๊ะพี่จ๋าเต่าหลวงปู่หลิวนะพี่นะหมายเลขสิบเอ็ดนะพี่จ๋า นี่ค่ะด้านหลังมีเป็นยันนะพี่นะ อ้าวรายการนี้เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะจ๊ะพี่จ๋าเต่าจิ๋วนะพี่นะองค์เล็กๆนะพี่จ๋า นี่นะพี่นะ อ่านี่นะจ๊ะพี่จ๋าเล็กๆนะพี่นะ เดี๋ยวนะพี่แม่บ้านให้ชมอีกทีเนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่ รายการนี้เป็นเต่าจิ๋วหลวงปู่หลิวหมายเลขสิบเอ็ดนะพี่นะนี่ค่ะ เล็กๆแบบนี้นะพี่นะติดต่อกันเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้จ้ะหมายเลขสิบสองเป็นขุนแผนเนื้อชินตะกั่วหลังจานนะพี่นะพี่ชมเนื้อชินองค์นี้นะจ๊ะพี่จ๋าเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นขุนแผนนะจ๊ะพี่จ๋าขุนแผนเนื้อชินตะกั่วนะพี่นะ หลังจานนะพี่จ๋าเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ้าวรายการนี้เป็นขุนแผนเนื้อชินตะกั่วหลังจานนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นรอยจานด้านหลังนะพี่นะ อ่านี่ค่ะ รายการนี้เป็นขุนแผนเนื้อชินตะกั่วหลังจานนะพี่นะ นี่นะคะพี่พี่อ่าจานหลังชัดๆสวยๆนะพี่นะ เป็นขุนแผนเนื้อชินตะกั่วหลังจานหมายเลขสิบสองนะคะพี่ขาเก่าๆนะพี่นะรอยจานสวยๆนะพี่จ๋านี่นะคะเป็นหมายเลขสิบสองค่ะหมายเลขสิบสามเป็นพระปิดตานะคะพี่ขาเนื้อชินตะกั่วพี่ดูร่องรอยนะพี่นะเก่าๆเก่าจนเอ่อ มีรอยรานนะพี่นะเป็นรานนะคะพี่ขาไม่ได้ชำรุดนะพี่นะไม่ได้มีการแตกนะพี่จ๋า รายการนี้เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาเนื้อชินตะกั่วนะพี่นะดูคราบความเก่านะพี่จ๋าลานๆแบบนี้นะพี่นะ นี่นะพี่จ๋าแม่บ้านไม่ได้ปิดบังนะพี่จ๋ามาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้นะพี่นะคือบ่งบอกว่าเก่าค่ะนะพี่นะเออเก่ามากๆเลยนะพี่จ๋าแบบนี้นะพี่นะ เป็นเอ่อลักษณะนะคะพี่ขาพระปิดตานะพี่นะ พระปิดตาเก่านะจ้าพี่จ๋านี่ค่ะ มีรอยร่องรอยการรานแบบนี้นะพี่นะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะจ้าพี่จ๋านี่เป็นหมายเลขสิบสามค่ะหมายเลขสิบสี่นะคะพี่พี่เป็นรูปถ่ายหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วสองห้าหนึ่งสองนะคะพี่ขาเป็นรูปถ่ายขาวดำนะพี่นะมาในซองแบบนี้เลยนะพี่นะด้านหลังมีเป็นยันแบบนี้นะจ้าพี่จ๋า อ่านี่นะคะพี่นะ รายการนี้เป็นรูปถ่ายหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะจ๊ะพี่จ๋าหมายเลขสิบสี่นะพี่นะ หมายเลขสิบห้าเป็นสมเด็จเก่านะพี่นะ อ่าพี่ชมนะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะพี่เป็นคราบแป้งนะคะพี่ขาสวยๆนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะสมเด็จเก่านะจ๊ะพี่จ๋า มีแม่บ้านมีมาให้รับชมกันนะพี่นะหมายเลขสิบห้านะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่านะพี่นะสิบห้าเป็นสมเด็จเก่านะจ๊ะพี่จ๋าสวยๆนะพี่นะ นี่นะคะ มาใหม่ๆกันเลยจ้ะพี่จ๋านี่นะพี่นะรายการนี้เป็นสมเด็จเก่านะพี่นะพี่ดูเนื้อด้านหลังกันนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะ อ่านี่เป็นสมเด็จเก่านะพี่นะสมเด็จเก่านะจ๊ะพี่จ๋าหมายเลขสิบห้าเนาะพี่เนาะองค์นี้สภาพยังดูสวยสมบูรณ์นะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะ อ่าประมาณนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเส้นสายดังลายยันยังคมชัดเจนนะพี่นะหมายเลขสิบห้าเป็นสมเด็จเก่าจ้ะหมายเลขสิบหกนะจ๊ะพี่จ๋าอ่าสมเด็จเก่าเช่นกันนะพี่นะมีลงรักปิดทองนะจ๊ะพี่จ๋ารักร่อนๆทองร่อนๆแบบนี้นะพี่นะอ้าวรายการนี้เป็นสมเด็จเก่านะจ๊ะพี่จ๋าหมายเลขสิบหกนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ เส้นสายลายยันยังคมโค้งชัดเจนนะพี่นะ นี่นะคะพี่เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะอ้าวรายการนี้เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสิบหกนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะพี่จ๋าเป็นลักษณะสมเด็จเก่านะพี่นะสมเด็จเก่าหมายเลขสิบหกนะพี่นะ นี่ค่ะ อ่าสวยๆเก่าๆนะจ๊ะพี่จ๋าสภาพยังดูสมบูรณ์นะพี่นะเส้นสายลายโค้งยังชัดเจนนะพี่จ๋านี่นะคะอ้าวรายการนี้เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสิบหกนะจ๊ะพี่จ๋าหมายเลขสิบเจ็ดนะพี่นะพี่ชมสมเด็จเก่านะคะพี่ขาองค์นี้นะพี่นะ เป็นคราบแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าแม่บ้านก็ไม่ทราบว่า เป็นมายังไงนะพี่นะแต่มาแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ค่ะ รายการนี้เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสิบเจ็ดนะพี่นะ อ่านี่นะคะพี่ขา พี่ๆที่สนใจถูกใจนะพี่นะติดต่อกันเข้ามาศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะจ๊ะพี่จ๋าขอรูปถ่ายนะพี่นะดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาจ้ะ ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะพี่นะสะดวกหรือว่าสนใจนะพี่นะ ทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวบ้านจะส่งพัสดุให้บอกเบอร์ไว้นะพี่นะนี่นะพี่จ๋า รายการนี้เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขาหมายเลขสิบหกเอ้ยสิบเจ็ดนะพี่นะองค์นี้เป็นหมายเลขสิบเจ็ดนะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะพี่ เก่าๆนะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้เลยนะพี่นะอ้าวหมายเลขสิบแปดนะคะพี่หมายเลขสิบแปดเป็นเหรียญวิวพระปฐมเจดีย์นะพี่นะ นี่นะพี่จ๋าสวยๆนะพี่นะอ้าวรายการนี้เป็นเหรียญวิวพระปฐมเจดีย์นะพี่นะ นี่ค่ะพี่พี่ เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้อยู่นะจ๊ะพี่จ๋าแต่รายละเอียดยังคงมองเห็นอยู่นะพี่นะ อ้าวรายการนี้เป็นเหรียญวิวพระปฐมเจดีย์นะจ๊ะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆนะพี่นะด้านหลังเรียบแบบนี้นะพี่นะ อ่านี่นะคะพี่ขา รายการนี้เป็นเหรียญวิวพระปฐมเจดีย์นะพี่นะเก่าๆสวยๆเนาะพี่เนาะสภาพใช้อยู่นะคะพี่อ่านี่ค่ะหมายเลขสิบแปดนะคะพี่ขา อ้าวหมายเลขสิบเก้านะพี่นะเป็นจอบหลวงพ่อปไหลนะคะพี่ขาต่อโค้ดเลขสองนะพี่นะ นี่นะพี่จ๋า รายการนี้เป็นจอบหลวงพ่อปไหลนะคะพี่พี่ต่อโค้ดเลขสองนะพี่นะนี่ค่ะใบหน้าใบตานะพี่จ๋าเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อปไหลนะคะพี่ขาประมาณนี้นะพี่นะ นี่ค่ะพี่พี่ อ่าด้านหลังนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ขาด้านหลังมีร่องรอยแบบนี้นะพี่นะมีคราบแป้งคราบเอ่อใครนะคะพี่ขา อ่านี่เป็นตรงตอกโค้ดเลขสองนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ สองจุดนะคะพี่ขามีเป็นเหมือนเป็นจุดอยู่ข้างๆแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้หมายเลขสิบเก้าเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อปไหลต่อโค้ดเลขสองแบบนี้นะพี่นะอ่า มีคราบแป้งสวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ้าพี่จ๋าสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะพี่นะอ้าวหมายเลขยี่สิบนะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะพี่พี่ อ่านี่นะคะพี่ขาหล่อโบราณหลวงพ่อเงินเนื้อทองผสมนะพี่นะ พี่ชมครับความเก่านะจ้าพี่จ๋าเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่จ๋านี่ค่ะ อ้าวเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเนื้อทองผสมนะพี่นะ นี่นะจ้าพี่พี่อ่ารายการนี้เป็นรูปหล่อโบราณนะคะพี่ขา หลวงพ่อเงินเนื้อทองผสมนะพี่นะ นี่เป็นใต้ฐานนะจ้าพี่จ๋า พลิกไม่ทันหันไวนะคะพี่พี่แม่บ้านกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ขายังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขารายการนี้เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินหมายเลขยี่สิบนะคะพี่ขาหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะพี่นะ เป็นรูปหล่อนะคะพี่ขาหลวงพ่อเงินเช่นกันนะคะพี่ขา เอ่อเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเช่นกันนะพี่นะปีหนึ่งห้าเนื้ออัลปาก้านะคะพี่ขา อ่านี่นะจ้าพี่พี่เป็นรายละเอียดลักษณะนะพี่นะ รายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา เนื้ออัลปาก้านะพี่นะ อ่านี่นะคะพี่พี่ ได้ฐานตอกโค้ดตอกตัวเลขแบบนี้นะคะพี่ขามีอุดกิ่งนะพี่นะเป็นลักษณะอุดแบบนี้นะพี่นะ อ่าแล้วก็กิ่งดังนะจ้าพี่พี่อ่า รายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้ออันปาก้านะคะพี่ขา รูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้ออันปาก้าปีหนึ่งห้านะพี่นะอ่าประมาณนี้นะจ้าพี่พี่หมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบสองนะคะพี่ขาเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมปีหนึ่งสี่นะพี่นะอ่าชมความเก่านะพี่จ๋า นี่นะคะพี่พี่ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะจ๊ะพี่จ๋าเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมปีหนึ่งสี่นะคะพี่ขา ความเก่าคราบความเขียวนะคะพี่ขาคราบฝุ่นนะพี่นะมาเต็มเลยนะพี่จ๋าสภาพหิ้งเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่อ้าวรายการนี้นะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมปีหนึ่งสี่นะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาเก่าๆเนาะพี่เนาะนี่ค่ะพี่ อ่าประมาณนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเก่าๆนะพี่นะ นี่นะคะหมายเลขยี่สิบสองนะคะพี่ขาหมายเลขยี่สิบสามเป็นพระสังกจายสามกษัตริย์นะคะพี่ขาหลวงพ่อพูนนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ เป็นสังกจายสามกษัตริย์นะคะพี่ขาหลวงพ่อพูนนะคะพี่ขานี่นะพี่นะสวยๆเลยนะพี่จ๋ารายละเอียดคมชัดสวยนะพี่นะด้านหลังเป็นยันนะพี่พี่จ๋าหลวงพ่อพูนนะคะพี่ขาเป็นสังกจายสามกษัตริย์หลวงพ่อพูนนะพี่นะรายการนี้หมายเลขยี่สิบสามนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะพี่นะอ่า นี่เป็นใต้ฐานนะพี่นะนี่ค่ะพี่เป็นใต้ฐานเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้เป็นพระสังกจายสามกษัตริย์หลวงพ่อพูนนะคะพี่ขา นี่นะพี่นะอ่าประมาณนี้นะคะพี่ขาอุดกิ่งกิ่งดังนะพี่นะ อ้าวหมายเลขยี่สิบสี่นะจ๊ะพี่พี่เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบนะคะพี่ขา เหรียญหลวงปู่ชอบพระอาจารย์ชอบแบบนี้นะคะพี่นะ รายละเอียดนี่เส้นสายนะคะพี่ขายังคงมองเห็นเป็นเหรียญเก่าสภาพใช้นะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ชอบนะคะพี่พี่นี่ค่ะ นี่เป็นด้านขอบนะจ๊ะพี่จ๋าด้านหลังของเหรียญนะพี่นะนี่ค่ะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ชอบหลังโบสถ์นะคะพี่ขานี่นะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ชอบนะคะพี่นะหลังโบสถ์นะคะพี่ขานี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะพี่นะ รายการนี้หมายเลขยี่สิบสี่เป็นเหรียญพระอาจารย์ชอบหลังโบสถ์นะคะพี่ขาหมายเลขยี่สิบห้านะพี่นะ เป็นเหรียญพระธาตุพนมนะพี่จ๋ารายการนี้เป็นเหรียญพระธาตุพนมนะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่จ๋ารายละเอียดนี่สวยงามนะพี่นะเส้นสายลายยังคมชัดนะคะพี่ขา รายการนี้เป็นเหรียญพระธาตุพนมนะคะพี่ขาพระธาตุพนมนะพี่นะเป็นเหรียญรูปไข่นะคะพี่ขา นี่นะพี่นะเป็นด้านขอบนะจ๊ะพี่จ๋า อ่านี่นะพี่นะด้านหลังเขียนว่าพระธาตุพนมช่วยไทยแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าอ่าสวยๆเก่าๆนะพี่นะสวยๆเก่าๆนะจ๊ะพี่จ๋า สนใจติดต่อกันเข้ามานะพี่นะดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ขานี่หมายเลขยี่สิบห้านะพี่นะ หมายเลขยี่สิบหกเป็นเหรียญพระธาตุพนมลงยานะพี่จ๋า อ่าพี่ชมนะพี่นะเป็นลักษณะเหรียญลงยาเก่าๆนะพี่นะมีคราบความเก่านะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นเหรียญพระธาตุพนมลงยาหมายเลขยี่สิบหกนะพี่นะนี่ค่ะพี่ เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้เนาะพี่เนาะนี่นะจ๊ะพี่จ๋า เป็นเหรียญพระธาตุพนมลงยานะพี่นะด้านหลังเนาะพี่เนาะรายละเอียดความเก่านะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะ ประมาณนี้นะพี่นะเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า อ้าวรายการนี้เป็นเหรียญพระธาตุพนมนะพี่นะเหรียญพระธาตุพนมลงยานะพี่จ๋านี่ค่ะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะคะพี่ขาเป็นเต่าหลวงปู่หลิวเลี่ยมเก่านะพี่นะ อ่าพี่ชมเต่าปู่หลิวเลี่ยมเก่านะคะพี่ขาเป็นเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นเปิดโลกนะพี่นะนี่นะพี่นะรุ่นเปิดโลกอย่างนี้นะคะพี่ขา อ่าด้านในนะจ๊ะพี่จ๋าเส้นสายลายยันยังมองเห็นนะพี่นะคมชัดสวยนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นเปิดโลกนะพี่นะ พร้อมเลี่ยมเก่าๆนะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะพี่นะ นี่นะคะพี่วัดไร่แตงทองนะคะพี่ขา นี่นะพี่นะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะพี่จ๋า อ่าเป็นเลี่ยมเก่านะจ๊ะพี่จ๋าสภาพใช้อยู่นะเลี่ยมอะเนาะพี่เนาะนี่ค่ะ เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะพี่นะเลี่ยมเก่านะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะ นี่นะพี่นะเส้นสายลายยันหน้าหลังยังมองเห็นคมชัดนะพี่จ๋า นี่นะพี่นะรายการนี้เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะพี่ขา เป็นเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นเปิดโลกหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะพี่นะพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ขาเลี่ยมเก่าสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ หมายเลขยี่สิบแปดนะคะพี่ขาเป็นเหรียญนะคะพี่นี่ค่ะ หมายเลขยี่สิบแปดนะพี่นะ เป็นเหรียญล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะพร้อมกล่องนะพี่นะมีเป็นเอ่อหลวงปู่โต๊ะเป็นกล่องแบบนี้นะคะพี่ขา นี่นะพี่นะ อืบด้านในนะพี่นะเป็นเหรียญล้อแม็กนะคะพี่ขา นี่นะพี่นี่เป็นเหรียญล้อแม็กเล็กหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญล้อแม็กเล็กหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขานี่นะพี่นะ เป็นลักษณะเหรียญล้อแม็กเล็กนะคะพี่ขาหลวงปู่โต๊ะนะพี่เหรียญนี้หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขามีตอกโค้ดแบบนี้นะพี่นะ อ่านี่เป็นด้านหลังนะจ้าพี่จ๋ามาพร้อมกล่องนะพี่นะ นี่นะพี่นะ รายการนี้หมายเลขยี่สิบแปดนะจ้าพี่จ๋าเป็นเหรียญล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะพร้อมกล่องนะจ้าพี่พี่อ่านี่ค่ะ นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะเนาะพี่เนาะเหรียญล้อแม็กเล็กนะคะพี่ขา นี่จ้ะตอกโค้ดแบบนี้นะพี่นะเป็นเหรียญล้อแม็กเล็กนะคะพี่ขาหมายเลขยี่สิบแปดมาเป็นกล่องแบบนี้นะพี่นะอ่าด้านในนะพี่จ๋าด้านในก็เขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนี่นะพี่นะ ในบ้านให้ชมนะจ๊ะพี่จ๋า ไม่ชัดค่ะพี่ขานี่นะคะเดี๋ยวแม่บ้านถ่ายรูปให้ดูนะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามานะพี่นะอ้าวหมายเลขยี่สิบเก้านะคะพี่ขาเป็นพระกิ่งนะพี่นะ เอ่อพระกิ่งลพบุรีหลวงพ่อคูณเนื้อนวะนะจ๊ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบเก้าเนาะพี่เนาะพร้อมกล่องนะพี่นะนี่นะคะพี่ อ่าหมายเลขยี่สิบเก้านะคะพี่ขา เป็นพระกิ่งเนาะพี่เนาะอ่า นี่นะคะพี่เป็นกิ่งหลวงพ่อคูณนะคะพี่ขาเนื้อนวะนะพี่นะ พี่ดูรายละเอียดนะพี่จ๋าสวยงามคมชัดมากเลยนะพี่นะ พร้อมกล่องนะพี่จ๋ารายการนี้เป็นพระกิ่งนะคะพี่นะ พระกิ่งลพบุรีนะคะพี่ขารุ่นอนุรักษ์ชาตินะพี่นะสองห้าสามแปดนะคะพี่ขาที่กล่องเขียนไว้แบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่พี่อ่า คมชัดสวยนะพี่นะรายการนี้เป็นพระกิ่งนะคะพี่ขา พระกิ่งลพบุรีนะพี่นะหลวงพ่อคูณเนื้อนวะนะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะ ประมาณนี้นะพี่นะกิ่งดังนะคะพี่ขาสวยงามนะพี่นะ นี่ค่ะพี่พี่ที่กล่องเขียนว่าพระกิ่งลพบุรีนะจ๊ะพี่จ๋ารุ่นอนุรักษ์พศสองห้าสามแปดแบบนี้นะพี่นะ อ่านี่นะพี่นะเป็นกล่องเก่าๆนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นพระกิ่งลพบุรีหลวงพ่อคูณหมายเลขสามสิบนะพี่นะ หมายเลขสามสิบเออหมายเลขยี่สิบเก้านะพี่นะ นี่นะเป็นหมายเลขสามสิบนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเปิ่นรุ่นแรกนะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นลักษณะเหรียญเสมาหลวงพ่อเปิ่นพระอธิการเปิ่นนะพี่นะแบบนี้นะพี่จ๋า เส้นสายนี่ยังชัดนะพี่นะชัดมองเห็นสภาพใช้แต่ก็ยังมองเห็นอยู่นะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นรุ่นแรกนะจ๊ะพี่จ๋าเหรียญเสมานะพี่นะ อ้าววันนี้นะคะพี่ขาฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะพี่นะอ่ากราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะจ๊ะพี่จ๋าทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านนะพี่นะ แม่บ้านก็กราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเนาะพี่เนาะอ่าพี่ๆที่สนใจนะพี่นะสามารถโทรหรือทักไลน์กันได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่คะ ไลน์แม่บ้านชื่อโรสนะพี่นะสระโอรอเรือสอเสือนะพี่จ๋า อ่าติดต่อกันเข้ามานะพี่นะแม่บ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่พี่ ติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่จ๋าพร้อมรับทุกสายพร้อมตอบทุกไลน์นะพี่นะอ้าว อ๋อก็ติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายรบกวนพี่ๆนะคะพี่ขาดูให้ใช่ดูให้ชอบนะพี่นะคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะพี่นะอ่าต้องแม่บ้านต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้ขอจบคลิป อี พี หนึ่งเก้าห้า ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า